สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวผมเอลซ่าที่ยายถักให้กันนะคะ
ลุยกันเลยค่ะ
เสียงใหญ่ออกมา
เพราะว่าถ้าไม่พับมันจะไม่อยู่ไงลูกมันจะเลื่อน
เดี๋ยวให้คุณแม่เปลี่ยนนะคะ
นี่ก็เป็นแบบที่1นะคะ แบบนี้เนี่ยเราจะถักหมวกสีฟ้ามาก่อนนะคะ แล้วก็นำไหมพรมนะคะ สีขาวออกครีมเนี่ยนะคะ มาร้อยไว้กับขอบหมวกนะคะ ร้อยให้ทั่วตัวหมวกเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นทรงยาวๆลงมา วิธีการทำเป็นผมก็ง่ายมากเลย ก็เปียไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ แต่ทรงนี้นี่จะออกแฟนซีเนาะ เพราะว่าด้านบนเป็นสีฟ้านะคะ สดใส จะไม่ค่อยเหมือนผมจริงๆเท่าไหร่นะคะ นี่สัญลักษณ์ของเอลซ่าเขาเลย หวานหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นแบบที่2นะคะ เราจะถักหมวกออกมาก่อน จากนั้นพับขอบขึ้นมานะคะ แล้วก็นำไหมพรมเนี่ย มา ร้อยให้รอบตัวหมวกเลยเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้ไหมยาวขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเราจะทบ พาดขึ้นไปด้านบนทับตัวหมวกไปเลยค่ะ แล้วก็เย็บติดกันแบบนี้แหละค่ะ ให้คล้ายๆวิกผมอะค่ะ
อันนี้แบบที่สองนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เปียให้ค่ะ
วิธีการทำให้เป็นผมเอลซ่าก็ต้องมาเปียค่ะ ตัวนี้เราจะเป็นเปียเก็บนะคะ ให้เหมือนกับที่ เอลซ่าเขาเปียเลยนะคะ ก็ป้ายมาด้านข้างนิดนึง แบบที่2เนี่ยผมจะหนากว่าแบบแรกนะคะ เพราะว่าเราใช้ปริมาณไหมพรมเยอะมากนะคะ เพราะเราต้องเอาคลุมด้านบนด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ ผมของเอลซ่านะคะ นี่ถ้าหน้าฝรั่งอีกนิดคงจะเหมือนเอลซ่ากว่านี้นะคะ อันนี้หน้าออกจีนๆ เห็นไหมคะ สวยงามมีความสุขมากๆเลยสำหรับน้องนะโม
บ๊ายบาย
นี่แหละค่ะ ผมของเอลซ่าที่ทำจากไหมพรมฝีมือคุณยายนะคะ ถ้ายังไงก็ติชมกันได้นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย